สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาฟาร์มวัวของหมอปูนะครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผมหมอปูเมืองสุรินทร์ครับ
หมอปูฝากเบอร์ติดต่อสักหน่อยครับผม
0844739697 ครับ
พิกัดฟาร์มสักหน่อยครับผม
พิกัดฟาร์มบ้านผักไหมตำบลตะอองอำเภอเมืองสุรินทร์ครับ
หมอปูตอนนี้มีวัวกี่ตัวครับ
ขายมาแล้วพี่เหลือ7 ตัวเอง
ขายหมดแล้วเหลือ7ตัว
ครับตั้งแต่ลง YouTube อ่ะ
ดูวัวแต่ละตัวนะครับผมเดี๋ยวผมให้ชมนะครับโอ้ยดูวัวหมอปูนะครับ <laughs> เห็นแล้วรักเลยนะครับผมนี่แบบนี้ครับผมนี่
อ้วนมั้งครับมันดูสวย
โอ้ คัดโครงสร้างมาแบบสุดยอดเลยครับผม
ตัวนี้ชื่อดาหลาครับ
ดารา
เป็นลูกอนโปเลียน
เป็นลูกนโปเลียน
ครับ ลูกสาวเขาที่วิ่งวิ่งนี่เป็นลูกราเบน
ตัวนี้ลูกราเบน
ใช่ครับ
ตัวนี้อายุเขาเท่าไหร่แล้วครับโอ้โหอย่างดื้อเลย
เดือนกับ20 วัน
เดือนกับ20วันนะครับผม
ครับ
โอ้ดูลำตัวนะครับตัวนี้เคยเดินประกวดไหมครับ
ใช่ครับเดินประกวดตั้งแต่6 เดือน
เดินประกวดตั้งแต่6เดือนนะครับผมตัวนี้
ครับครับ
ได้แชมป์กี่สนามแล้วครับตัวนี้
แชมป์5 สนาม
โอ้แชมป์5สนาม
ครับ
ผมถามจริงๆเลยหมอปูขายไหม
อายุครับ
ได้ราคาขายอยู่นะครับผมนี่ท่านใดชอบนะครับผมมาดูตัวจริงได้นะครับผมนี่ไม่ผิดหวังเลยสวยมากๆครับผมตัวนี้ อุ้ย อันนี้คือหมอปูชอบวัวแบบนี้
ใช่ครับวัวผมบรีดเอง
บีดเองมากับมือ
ครับเกิดที่นี่โตที่นี่เลี้ยงเองผสมเองแต่ก่อนตัวนี้เป็น F3
ตัวนี้เป็น F3
เลือด87หน้าแม่เขาฝั่งนู้นครับ
อ๋อแม่เขาตัวนู้นนะครับผม
ครับแม่เขาเลือด75
เลือด75
พวกนี้เริ่มต้นจากบราหมันลูกผสม
เริ่มต้นจากบามันลูกผสมเลย
ใช่ครับผสมก็ผสม ยายเขาก็เป็นน้ำเชื้อนอก
ครับ
แล้วก็แม่เขาก็เป็นน้ำเชื้อนอกแล้วก็ตัวเขาก็เป็นวัวเลือดร้อยที่เกิดในไทยคือนโปเลียน99
ครับผม อ๋อ
ครับเขาจะได้ลำตัวยาวเหมือนพ่อเขา
ครับ
ผมจะบรีดน้ำเชื้อเป็นวัวนอกครับเริ่มต้น
กี่ปีครับผมถามจริงๆแล้วกี่ปีกว่าจะได้แบบนี้
กี่ปีก็ผมทำเล่มาจริงๆมันก็ประมาณสัก19 ปีแล้วครับ
โอ้โห19 ปีนะครับผมกว่าจะบีดวัวได้แบบนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ19 ปี
บีดมากับมือเลยนะครับผม
ผมชอบเล่ตัวใหญ่
ครับผม
ครับเล่สูงยาวลึกส่วนมากเล่มือใหม่ๆชอบแต่ขนฟู
ก็คือต้นกำเนิดคือเป็นวัวบ้านๆเรานี่เอง
ๆใช่ครับ
บีดตั้ง19 ปีนะครับผมกว่าจะได้แบบนี้นะครับผม
19 ปีครับ
ตัวนี้เป็นลูกของราเบนนะครับผมเนี่ย
ครับตัวนี้ลูกราเบน
ดูเนื้อหนังนะครับผมดูกล้ามนะครับผมโอ้โห
แต่แม่เขาผสมอีกจะผ่านรอบแล้วนะ
แม่ผสมอีกแล้ว
ใช่ครับแม่เขาผสมอีกตั้ง12 วันแล้วครับ
ผสมตัวไหนไปครับเนี่ย
ผมผสมเกเร
ครับผม
ตน้ำเชื้อของ รามิคาร
ครับ
ครับ
สวยมากๆครับผมนี่ดูตัวจริงนะครับผมนี่โอ้ยดูกล้ามมาก
กล้าม ครับยาวเหมือนแม่เขา
ยาวเหมือนแม่เขาใช่ครับ
ครับ วัวตัวนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนพื้นผ้า
ครับผม
สี่เหลี่ยมพื้นผ้าหน้าสั้นหูเล็ก เล่ผมชอบเล่หูสั้นๆ
ครับ
หูวัวไทย
แบบนี้คือเดินประกวดได้สบายๆเลยครับ
ได้สบายเลยครับ
โอ้ แม่ขนาดนี้แล้วนะครับผมลูกดีกว่าแม่แน่นอนใช่ไหมหมอปู
ใช่ถูกต้องครับลูกดีกว่าแม่
นี่ โอ้โห
พันธุกรรมเขาจะเริ่มสูงขึ้น
ครับผม
เขาจะอัดแน่นชาโรเล่เยอะขึ้น
ครับ
ที่สำเร็จจริงๆได้ลูกวัวสวยมาเป็นรุ่นที่สาม
รุ่นที่3
ประมาณสัก7 ปี
7 ปีนี่เริ่มเห็นแล้ว
ครับ7 ปีเริ่มเห็น
โอ้ครับผม
ครับ แต่ผมไม่ได้ผสมพ่อในไทยนะ
ครับ
ผมใช้น้ำเชื้อนอกอย่างเดียวเลย
ใช้น้ำเชื้อนอกอย่างเดียว
ครับ
อันนี้คือส่วนตัวเพราะว่าอะไรครับคุณหมอ
เพราะว่าวัวนอกเขาเป็นเลือดร้อยมา
ครับผม
อย่างเราได้แม่50
ครับ
แล้วก็ใส่เลือดร้อยอีกก็เป็น75
ครับผม
ครับแล้วเลือด75แล้วก็ใส่แม่ร้อยอีกก็เป็น87
ครับ
ก็ไล่อย่างนี้ครับ
ไล่อย่างนี้เลย
ครับแต่ว่าผมจะทำให้มันถึงแค่เลือด96พอ
เพราะอะไรครับ
มันจะหอบมาก
อ๋อ อากาศร้อน
ใช่ครับบ้านเรามันเลี้ยงยากครับ
ครับผมแล้วแบบนี้ดูแลง่ายไหม
ต้อง แบบนี้ถือว่าดูแลง่ายอยู่เพราะขนมันสั้น
อ๋อขนสั้น
ใช่ครับเล่เลือดสูงมาก
เลือดสูงมากขนจะยาว
ใช่ขนยาวแล้วมันหอบ
อ๋อครับผม
มันโตช้าครับไม่โตด้วย ครับ
อ๋อถ้าร้อนเกินเขาก็จะโตช้า
ครับโตช้าต้องตัดขน
ต้องตัดขน
ต่อไปผมจะแปลงเป็นบีบหมดเลยครับ
จะแปลงเป็นบีบด้วย
ใช่ครับถ้ามันเลือดสูงๆมากผมจะใส่บีบ
เพราะอะไรถึงอยากจะไปทางบีบครับ
มันจะลดความหอบ
อ๋อครับผม
ครับลดหอบ
โอ
แต่ความคงวัวเล่เขาก็ยังเป็นรูปร่างเล่อยู่
้ ครับผม สวยไหมครับผมเดี๋ยวพาไปดูอีกตัวครับ
ครับตอนนี้
โอ้
แม่เขา
โหดูแต่ละตัว พันธุกรรมมาแบบนี้นะครับผม เพิ่งเคยเห็นวัวลึกขนาดนี้นะครับ
ตัวนี้สวยครับ
ท้องเกือบติดดินนะครับผมเนี่ย
เนี่ยแม่วัวต้องหาพุงพุงนะครับ
ต้องหาแบบนี้เลย
ครับหาแม่อ่างอ่างเล่หาแม่อ่างอ่าง
อ๋อเล่นี่
บรามันเหมือนกัน
อ๋อครับ
ผมชอบแม่วัวอย่างนี้
ต้องทรงแบบนี้เท่านั้น
ก็ มันรู้ติดคนชอบมั้ง
ครับผม
ผมถ้าผมบรีดผมจะหาแม่วัวอ่างอ่างลึกๆท้ายก็
ครับผมไม่เน้นความสูง
ใช่ครับ วัวสูงมันสูงแล้วต้องเนื้อด้วยปกติวัวสูงมันจะไม่ค่อยมีเนื้อ
ครับ
มันจะลอยลอย
จะลอย
ใช่ครับเวลาผอมมันก็จะดูขี้เหร่
ๆครับผม
แต่วัวตัวนี้ไม่เคยผอม ผอมมากก็ วันนี้นิดหนึ่งวัวมันกินเก่งครับ
ครับ
สวยแม่วัวตัวนี้ครับ
สวยจริงๆครับโอ้โห
กินไม่เลือก น้ำหนักก็800กว่าโล
800 กว่าโล
ครับ
อันนี้ลูกกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ท้องตัวที่ห้าครับ
ท้องตัวที่5นะครับผม
ครับ
ถ้าเป็นตัวนี้หมอปูปล่อยไหม
ปล่อยหมดเลยครับ
ปล่อยหมดใช่ไหม ท่านไหนสนใจตัวไหนนะครับผมเนี่ย ปล่อยหมดทุกตัวนะครับผมพันธุกรรมสุดยอดเลย
ปล่อยหมดเลย ปล่อยหมดเลยครับ ขายกันหมดแล้วอ่ะ
ขายเกือบหมดแล้วนะครับผมจากวัว15 ตัวนะครับ
ครับ
ตอนนี้เหลือ7ตัว
ขายหมดแล้วครับเหลือ7 ตัว
เกือบครึ่งนะครับผม
ครับ
<laughs> นี่เดี๋ยวผมให้ดูท้ายหน่อยนิดนึงครับผม นี่ครับผม นี่หมอปูชอบวัวแบบนี้นะครับ โอ้โห สุดยอดเลย ให้ดูฝั่งนี้นะครับผม วัวอะไรจะลึกขนาดนี้นะครับผม อันนี้เพิ่งท้อง4 เดือนนะครับ โหถ้าเต็มจะใหญ่ขนาดไหนครับเนี่ยโอ้โห บึกเลย
ครับหนา กินเก่ง
กริ้งกรังมาได้นะครับผมราคา <laughs> สนใจจริงๆนะครับผมยก3ตัวเลยก็ได้นะครับผม โอเค เอาไปเก็บไว้ในคอกนะครับ
นี่หลาน
อันนี้หลานครับผมโอ้โหดูการเดินครับ นี่
ตูด
สุดยอดเลย ผมไปดูนะครับผมเชื่องมากครับ นี่ ลูกของราเบนนะครับผมดูหลังนะครับ วัวยังไม่ถึง2 เดือนเนาะ
ครับ
วัวยังไม่ถึง2 เดือนนะครับผม โอ้ พันธุกรรมนี่สุดยอดเลยครับผม
ใช่ครับพันธุกรรมเขา
ครับเลี้ยงให้อ้วนแบบนี้ยากไหม
มันอยู่ที่การกินครับ
อยู่ที่การกิน
อยู่ที่การเข้าใจให้มันกิน
แบบไหนครับผม
อย่างผมวัวผมไม่เคยกินหญ้า
วัวไม่เคยกินหญ้าด้วย
ครับกินแต่ฟาง
แล้วให้กินยังไงบ้างครับ
กินอาหารข้นกับกากเบียร์แล้วก็ฟาง3 อย่าง
ครับผม
นี่ครับมันจะออกมามันจะไม่เล็มหญ้าเลยครับมันอิ่มแล้วน่ะ
ครับผม
มันรอกินอีกทีตอนเย็น
ครับ
แล้วก็ฟางแล้วก็นอน
อ๋อ
ให้กินประจำวัวเนื้อต้องเลี้ยงต้องเข้าใจเขาครับ
เลี้ยงแบบนี้มากี่ปีแล้วครับ
เลี้ยงแบบนี้มา ประมาณ12 ปี
ประมาณ12 ปี
ที่ให้วัวกิน อาหารข้นไม่กินหญ้านะครับ
ครับ
เพราะผมต้องทำงาน ถ้ามัวแต่หาหญ้ามันก็ไม่มีเวลาไป ทำงาน
ครับผม
ครับ ก็เลยประยุกต์ ให้เขาอยู่ในวัวมันต้องกินอย่างนี้ครับ
ครับผม
ถ้าเราเข้าใจการกินเขาวัวทุกตัวมันก็ไม่มีผม
ถ้าผมถามโดยละเอียดตอนเช้าหมอปูให้ยังไงสำหรับตัวนี้เลย
ก็อาหารโลหนึ่ง
อาหารโลหนึ่ง
กากเบียร์ประมาณ3 โล
ครับผม
แล้วก็กินเสร็จก็ฟางแค่นั้นเลยครับ
แค่นี้เลย
แค่นี้เลย
โอ้โหครับผม
ไม่เยอะนะครับถ้าเข้าใจใช่ใช่ครับแค่นี้เองเช้าเย็น
ไม่เยอะ โอ้โหเช้าเย็น
ครับเบียร์มันก็โลละเกือบ3 บาทนะครับ
ครับผม
ผมให้กินมาตั้งแต่2 โลบาทนะ
2 โลบาท
ใช่ครับ
<laughs>
ให้กินสมัยแต่ก่อนให้กินมาโอ้ให้กินมา18 ปีแล้ว
แล้วที่เขาพูดกันว่ามันอาจจะมีผลเสียอะไรเป็นไงครับหมอปู
ไม่รู้เหมือนกันที่เขาคุยเขาก็ยังไม่เคยให้กินมั้ง แต่ผมกินมาไม่เห็นเป็นไร
ไม่เห็นเป็นไรนะครับผมนี่คือหมอใช้เองนะครับผม
ใช่ครับใช้เอง
เชื่อใจได้นะครับผม
กินบางคนก็บอกวัวท้องกินไม่ได้วัวแม่ลูกกินไม่ได้ให้กินได้แต่วัวขุน
ครับ นี่ ครับผม
ก็ใช่อยู่วัวขุนมันกินยังไงก็ได้เนาะมันก็อ้วนมันไม่ต้องการเลี้ยงลูก
ครับ
มันไม่ต้องการผสม
ครับผม
ครับแต่พวกแม่พันธุ์กากเบียร์มันของคนกินนะ
ครับดูวัวนะครับผม
เบียร์มันเป็นยีสต์ของคนนะครับ
อ๋อเป็นยีสต์ของคนนะครับผม
ใช่ครับที่เขาหมักเอาน้ำมากินกากเขาก็ทิ้ง